สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องของตู Channel วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาซื้อแผ่นไม้นะคะ เพื่อที่จะไปปูรถบ้านของเรานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ดูโฮมนะจ๊ะเมื่อกี้พูดผิดนะจ๊ะดูโฮมนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแผ่นไม้ข้างในนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคน ตามมาเลยจ้า ตอนนี้เราจะเข้าไปข้างในแล้วนะ แต่ว่าเขาไม่ให้เอากล้องเข้าไปนะทุกคน เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเราซื้อออกมาด้านนอกเสร็จนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน ตอนนี้นะคะ เราเจอแผ่นไม้ที่เราต้องการแล้วนะคะ แต่ว่าเราแอบถ่ายเพราะว่าใน Global House เขาห้ามพกกล้องเข้ามา นี่ค่ะ ให้เข้าไปดูคุณดูแผ่นไม้ แผ่นประมาณนี้เลยจ้า สีนี้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวดูราคาอีกทีหนึ่งเนาะ ราคานะคะ 1,000 กว่าบาทค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ 1,000 กว่าบาทค่ะ ข้างบนข้างบน โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะเพื่อนๆค่ะ สรุปนะคะเพื่อนๆทุกคนเราเอาแผ่นนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นแผ่นนะคะลายเดียวกับที่เราใช้อยู่นะคะเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวเรามาดูราคากันนะคะ มาสิคะเข้าค่ะยืนซื้อมือทำไมคะราคา 876 บาทค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราจะเอาแผ่นนี้ไปให้พนักงานคิดเงิน เราซื้อไปแค่แผ่นเดียวเพราะมันขาดแผ่นเดียวนะจ๊ะเดี๋ยวเราเจอกัน ว้าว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 รอพนักงานมายกแผ่นนะคะ เราก็จะเต้นไปก่อนนะคะ เพราะว่าฝั่งนู้นมันมีเสียงเพลงนะคะเพื่อนๆทุกคนพนักงานมาแล้ว
เอาเลยครับ
เดี๋ยวทำให้แบบให้ลูกค้าดู
โอเค เอาแผ่นเดียวครับผม
เราจะออกประตูค่ะประตูค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเข็นออกไปข้างนอก หลบก่อนค่ะคุณมันบังคับยาก
แม่งได้กินนะ
ตอนนี้นะคะ เราช่วยให้พี่ยามนะคะ เข็นออกไปให้เรา เพราะว่าเราเข็นไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่บาลานซ์
โอเค
ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราซื้อแผ่นมาจากดูโฮมเสร็จนะคะ ตอนนี้เราก็แวะพักเหนื่อยนะจ๊ะ ที่ร้านกาแฟ Sis and Me นะคะ เป็นร้านกาแฟที่อยู่ตรงช่วงอุโมงค์นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งกาแฟข้างในกันเลยจ้ะ ตามมาจ้ะ
ดูมัน
เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟข้างในกันเลยจ้ะ ตามมาเลยจ้า ตามมาจ้า ตามมาเรื่อยๆ นะคะ บรรยากาศนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นธรรมชาติ แมกไม้ มีใบมงใบไม้ระยงระย้าสวยงาม แล้วตรงข้างเนี้ยก็เป็นคลองเห็นไหมเนี่ย มีนงมีน้ำไหลเบาๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน ดูสิ คนสวยกับดอกไม้ คนสวยกับต้นไม้ ชอบมากเลย <laughs> น้องเขายิ้มอยู่ข้างใน เปิดยังได้นะเจ้า โอ้ สวัสดีค่ะ พี่ขอไอ้นี่นะ แอปเปิ้ลโซดา แล้วก็เอสเปรสโซ่ นั่งข้างนอกเลย สั่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งข้างนอกกันนะคะทุกคนจ๋า ไป นู่นตรงนู้น ได้วิวเลยสวยงาม ดู ดู นี่ เราไปนั่งข้างนอกมา เฮ้ย คืออะไรอะ ดูสิ เขาเอารถเนี่ย ต่างๆ เนี่ยมาวาง เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ซูมกล้องมาตรงนี้ เอากล้องมา อุ้ย เนี่ยทุกคน ขโมยกลับบ้านได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจับเอา ไป เราไปนั่งตรงนู้นกันดีกว่า ดูดิ มีโต๊ะนะ นี่ ให้ดูสภาพร้านกาแฟ นี่ สามารถเข้ามากินได้นะทุกคน ถ้าแวะเข้ามาตรง เขาเรียกว่าตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ อุโมงค์ใช่ไหม เออ มาได้ ผ่านมาอุโมงค์ลำพูนนะ จำไว้เลย โต๊ะ ดีมาก เดี๋ยวเราก็จะนั่งรอกาแฟตรงนี้แหละนะจ๊ะ เดี๋ยวเรากินกาแฟเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะใช้เอาแผ่นไม้กลับบ้าน แล้วก็ไปทำงานให้มันเสร็จนะจ๊ะ มาแล้วนะ เป็นชาแอปเปิลโซดานะจ๊ะ แล้วก็จะมี ในนี้มันก็จะมี เขาเรียกว่า ส้ม น่าจะเป็นส้มนะ เปลือกส้มนะคะ ข้างในเบาๆ นะจ๊ะทุกคน กินยังไงน่ะ กินอย่างนี้ได้ หรือกินอย่างนี้ หรือว่าเขากินทางนี้ ฮะ กินอย่างนี้เหรอ หรือกินทางจมูก อู้ อย่างนี้ อย่างนี้ เขากินอย่างนี้ถูกแล้ว โอ้ย ใจกำได้ก็ รสชาตินะคะ มันก็จะหวานนิดนึงนะจ๊ะทุกคนไม่หวานมาก แล้วก็มันก็จะมีกลิ่นหอมของ เขาเรียกว่าแอปเปิลเอ้ย ชาแอปเปิลนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของเปลือกส้มนะคะ แล้วก็จะมีความซ่าของโซดา เนี่ยเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะสำหรับใครชอบแนวแบบ healthy นะคะ เป็นแนวแบบว่าสดชื่นสดชื่นนะคะ ก็สามารถสั่งได้เพราะว่าปกติเราเป็นคนไม่กินกาแฟนะคะ เราก็จะสั่งไอ้ตัวนี้นะคะมาดื่ม ตอนนี้เรากินกาแฟเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็เดินทางกลับบ้านกัน นะ กินน้ำสำราญกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปทำงานนะคะ ติดตั้งนะคะ ให้มันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูกันว่ามันออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะโอเคค่ะ นี่นะคะ ให้ทุกคนได้ดูนะคะ อันนี้ก็คือ ช่างนะคะกำลังจะติดตั้งนะคะ แผ่นไม้นะคะ ที่เราไปซื้อมาจากดูโฮม ส่วนตรงนี้นะคะ ด้านข้างนี่ก็คือเราใช้แผ่นที่มีอยู่แล้วนะคะ ที่เราเอามา adapt นะคะ ใช้นะคะ จากแผ่นที่เราเคยซื้อมาใช้แล้วทีนี้มันไม่มี เขาเรียกว่ามันไม่จำเป็นในส่วนตรงนู้นแล้ว เราก็เอามาใช้ตรงนี้นะคะ อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะทุกคนสีมันจะแตกต่างกัน แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราปูพื้นลามิเนตเข้าไปนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเหมือนกันหมดนะคะ นี่ก็จะ วิธีการติดตั้งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อุปกรณ์เมื่อที่เรานะคะ อาศัยอยู่บนรถ ประมาณนี้เพื่อนๆนะคะ นี่เราก็จะติดตั้งในส่วนของตรงนี้ก่อน เดี๋ยวถ้าเราปูพื้นเสร็จนะคะ เราปูพื้นเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาทำในส่วนของการทำเตียงนอนนะคะ เตียงนอนตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ ทำขึ้นมาใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนเพิ่มเติมตรงนี้เราก็จะเปิดหน้าต่างตรงนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะให้ห้องมันกว้างขึ้น แล้วก็ ทำให้แบบมีลมเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเราสามารถที่จะดูวิวข้างนอกได้อะไรเงี้ยนะคะอุ้ยทำอีกหลายขั้นตอนค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ก็ เข้าไปติดตามกันได้นะจ๊ะขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เดินเข้าไปซื้อของที่ ดูโฮมนะคะ แล้วก็เริ่มต้นนะคะจากการ รีโนเวทเลยนะคะว่านะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นตอนแรกเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆนะคะ นะ จ้ะ มันต้องวัดก่อนนะคะ ให้เรียบร้อย ตอนนี้นะคะช่างก็ได้ติดตั้งนะคะ แผ่นที่เราซื้อมาจากดูโฮมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปตัดเศษไม้นะคะด้านล่างนะคะที่เหลือนะคะ เราจะมาใส่ตรงนี้ให้มันเต็มเข้ามาดูตรงนี้นี่เราจะใส่ตรงนี้ให้มันเต็มนะจ๊ะแล้วเสร็จปุ๊บเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะช่างบอกว่า ก็จะเก็บรายละเอียดตรงนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ก็คือแบบว่าใส่แบบยาแนวนะคะซิลิโคนอะไรให้มันเรียบร้อยนะคะ ตรงขอบตรงร่องอะไรเงี้ยให้มันเรียบร้อยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะเพิ่มเติมโดยการใช้แผ่นไม้เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้ามาดูแล้วนะคะ ก็กราบนะคะงามๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องของเรื่องของตู Channel ด้วยช่องเรื่องของตู Channel ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจนะคะ ในการฝึกฝนทำคลิปต่อไปนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็ประสบการณ์ในการดูคลิป การนะคะทำรถบ้านของเรานะจ๊ะ รักทุกคนจ้าบ๊ายบาย